สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะดาวโจนส์ วี ไอ พี คือเลขจากดาวโจนส์นะครับต่างประเทศนะครับเมื่อวานนี้ก็โอเคนะครับให้แปดกับเก้าเข้าเก้านะ อ่าจะไม่ได้จับคู่จับคู่ผิดนะครับเก้าหกหกเก้านะครับสี่ห้าห้าสี่นะครับมาหมดเลยนะชุดวินนะครับสี่ห้าห้าสี่นะครับกับเก้าหกหกเก้านะดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับก็ อันนี้ก็คือของเมื่อวานนี้นะวันนี้ก็มาดูกันใหม่นะครับวันนี้จะมีเลขอะไรนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับประมาณนี้นะ ขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่าขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับค่าไฟค่าเน็ตนะโอนมาคนละยี่สิบสามสิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยก็มีห้าร้อยก็มีนะครับ แต่ห้ามเกินหนึ่งแสนบาทนะครับอย่าโอนมานะแต่ญาติไม่กล้ารับรับก็อาจจะไปหมุนก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วจะใช้คืนภายในห้าปีนะตามประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องทำสัญญากันนะโอนมาเฉยๆ <laughs> ขอบพระคุณมากๆนะครับเอามาชมวันนี้กันเลยนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างเตรียมกระดาษปากกาดินสอยางลมยางลบยาหมองยาดมอะไรก็เตรียมไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ สองกับสามนะครับอันนี้นะ สองกับสาม สองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองหกหกสอง สี่สามสามสี่ห้าสามสามห้าหกสามสามหกนะครับ อืมขออภัยหาวเพิ่งจะหาวเดียวนะครับยังไม่ครบสามหาว อืม อืมจดเลยจดเลย จดทันอยู่นะ จดเฉพาะชุดวินก็ได้นะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วค่อยไปจับคู่กันไปจับคู่กันก็ไม่ยากนะครับสองสามสามสองด้วยสองสองด้วยสามสามด้วยกันเบิ้ล สองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสามสี่สี่สามสามห้าห้าสามสามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับสามแปดแปดสามอะไรอย่างนี้นะครับ ตามนี้นะครับ อ่าพบกันใหม่ก็แล้วกันนะครับพบกันใหม่นะ พบกันใหม่เมื่อไหร่ล่ะ พบกันอีกทีก็ พรุ่งนี้นะครับออกมาพรุ่งนี้นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ